สวัสดีค่ะแหม่มสุภารัตน์ค่ะ คนที่เป็นไตเสื่อมอยากชะลอไตเสื่อม ทำเจ็ดข้อนี้ค่าไตดีขึ้นแน่นอนค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งนะคะ ควบคุมความดันของเราให้อยู่ในเกณฑ์ค่ะสำหรับคนที่เป็นไตเสื่อมนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะมาจากที่เรามีความดันสูงมาเป็นระยะเวลานาน แล้วก็ทานยาความดันมานานนะคะ ดังนั้นเมื่อไตของเราเสื่อม เราจะต้องควบคุมความดันของเราให้อยู่ในเกณฑ์ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ ซึ่งคนที่มีความดันสูงคุณหมอก็จะจ่ายยาควบคุมความดันให้อยู่แล้ว การที่เราทานยาความดันอยู่เนี่ยก็ต้องทานตามที่คุณหมอเป็นผู้จ่ายนะคะ เพราะว่ายาความดันหลายตัว แต่ละตัวเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ซึ่งคุณหมอก็จะดูจากคนไข้แต่ละคนค่ะ ดังนั้นไม่ควรที่จะไปซื้อยาควบคุมความดันทานเอง จากร้านขายยาหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ เมื่อเราควบคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ เราก็สามารถที่จะชะลอไตเสื่อมด้วยนะคะ คุณหมอก็อาจจะ ลดการทานยาควบคุมความดัน หรืออาจจะ ให้เลิกทานยาควบคุมความดันไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วมันก็จะส่งผลดีกับไตของเราค่ะ ข้อที่สองนะคะ ควบคุมค่าน้ำตาลในเลือดค่ะสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมนะคะ ที่มีเบาหวานร่วมด้วยอะค่ะ ต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเราให้อยู่ในเกณฑ์นะคะ ซึ่งระดับน้ำตาลที่จะต้องควบคุมเนี่ย จะต้องเป็นค่าเลือดน้ำตาลสะสมหรือว่า เอช บี เอ วัน ซี ค่ะ ไม่ใช่เป็นค่าเลือดน้ำตาลที่เราตรวจเป็นครั้งคราวหรือว่าเรียกอีกตัวหนึ่งก็คือ เอฟ บี เอส นะคะ ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ได้เนี่ย ไตของเราก็จะไม่ทำงานแล้วไตของเราก็ชะลอความเสื่อมลงไปได้เช่นเดียวกันค่ะ มาข้อที่สามค่ะ ควบคุมเรื่องของการทานอาหารอย่างเคร่งครัด คนที่เป็นไตเสื่อม สามค่าเลือดที่เราควรรู้นะคะ เพื่อที่เราจะนำมาควบคุมการทานอาหารจะมีอะไรบ้าง บี ยู เอ็น ครีเอตินีน จี เอฟ อาร์ นะคะ แล้วเมื่อเราทราบค่าเลือดไตของเราเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่ากลุ่มอาหารที่เราจะทานนะคะ อย่างเช่น โปรตีน โซเดียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม รวมถึงน้ำเนี่ย เราจะทานได้วันละเท่าไหร่ต่อมื้อต่อวันนะคะ ถ้าเราคุมอาหารให้เหมาะสมกับค่าเลือดไตของเราเนี่ย มันก็จะเป็นการช่วยชะลอไตของเราไม่ให้เสื่อมมากไปกว่าเดิม มาข้อที่สี่ค่ะ สำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมที่ มีน้ำหนักตัวมากกว่าเกณฑ์มาตรฐานต้องควบคุมน้ำหนักตัวของเรานะคะ ก็คืออย่างของผู้หญิงเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำหนักมาตรฐานเท่าไหร่ก็คือผู้หญิงเอาส่วนสูงลบด้วยหนึ่งร้อยห้านะคะ ก็จะได้เป็นน้ำหนักตัวมาตรฐาน ส่วนผู้ชายก็คือเอาส่วนสูงของเราเนี่ยลบด้วยหนึ่งร้อยก็จะเป็นน้ำหนักมาตรฐาน เพื่อที่เราจะได้ไม่มีน้ำหนักน้อยหรือมากจนเกินไปค่ะ แล้วก็เมื่อเราคุมน้ำหนักได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปควบคุมการทานอาหารได้เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเราเป็นไตเสื่อมแล้วเนี่ยเราก็ต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยก็คือทำให้ร่างกายเรามีการเคลื่อนไหวแขนขานะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ไม่ควรที่จะเครียดกับโรคของเราที่เป็นอยู่นะคะ ทำจิตใจให้สบาย เพราะว่าการที่เรามีจิตใจที่สบายไม่เครียดเนี่ยก็ส่งผลให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงเพิ่มด้วยนะคะ มาข้อที่ห้าค่ะ คนที่เป็นไตเสื่อมช่วงวัยกลางๆนะคะ อย่างอายุ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ กว่า โดยเฉพาะผู้ชายอะค่ะ ยังมีอีกเยอะนะคะที่ยังสูบบุหรี่อยู่ การที่เราสูบบุหรี่ในช่วงที่เราเป็นไตเสื่อมด้วยอะค่ะ ก็จะส่งผลทำให้ไตของเราเสื่อมมากยิ่งขึ้น แล้วก็เสื่อมเร็วกว่าคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่ด้วยนะคะ ดังนั้นควรที่จะลดแล้วก็เลิกสูบบุหรี่ให้ได้นะคะ มันก็จะเป็นการช่วยชะลอไตของเราไม่ให้เสื่อมเร็วมากกว่าปกติด้วยค่ะ ส่วนข้อที่หกนะคะก็คือหลีกเลี่ยงการทานยาในกลุ่มของยาแก้ปวดหรือว่ายากลุ่ม เอ็นเซด นะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้ก็จะเป็นยาที่หมอ จะไม่ให้ซื้อรับประทานเองอยู่แล้วนะคะ กลุ่มยาแก้ปวดเนี่ยจะส่งผลกับไตโดยตรงเลยค่ะ ทำให้ไตเสื่อมเร็ว ดังนั้นเนี่ยควรที่จะปรึกษาแพทย์แล้วก็ให้แพทย์เป็นผู้จ่ายยานะคะ รวมถึงวิตามินบางชนิดด้วยค่ะ ซึ่งวิตามินเนี่ยก็คือคุณหมอเขาก็จะดูจากค่าเลือดของเรา แล้วก็ดูจากผลตรวจของแต่ละคนนะคะว่าจะต้องจ่ายวิตามินอะไรเพิ่มนะคะ ไม่ควรที่จะไปซื้อเองโดยเด็ดขาดนะคะ รวมถึงสมุนไพรด้วยค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยในการชะลอไตเสื่อมก็คือตัว UMI นะคะ ที่แหม่มแนะนำผู้ป่วยไตที่แหม่มดูแลอยู่มาหลายปีก็คือจะเป็นตัว UMI ซองสีเขียวค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว HRT ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของ ควบคุมความดันโลหิตไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ โดยปกติเนี่ยการที่เราทานยาหรือว่าการที่เราควบคุมอาหารจะต้องใช้ระยะเวลานาน เมื่อเราคุมอาหารแล้วอะค่ะ UMI ฮาร์ทก็เป็นตัวช่วย อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ค่าไตของเราดีขึ้นเร็วแล้วก็ชัดเจนค่ะ ซึ่งเซตนี้แบบแนะนำมาแล้วคุมอาหารอย่างเคร่งครัดเนี่ยค่าไตดีขึ้นจริงๆค่ะ ก็เลยอยากจะฝากไว้นะคะ วันนี้แหม่มก็ฝากเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอไตเสื่อมไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ไตของเราเสื่อมช้าลงนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ ไตของเราจะได้มีสุขภาพดีค่ะอายุเราก็จะได้ยืนยาวด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
จุดเด่นของสารอาหารเจลทุกสีนะคะ จะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ภายใน สามถึงสิบห้า นาทีแค่เพียงเด็ดและดูดเท่านั้นนะคะทำให้ไม่เป็นภาระตับไต ได้รับสารอาหารแม่นยำทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ